สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNANONเจ็บก็วิ่งนิ่งได้ไงนะครับ เออวันนี้พี่ก็จะมาสอนในนี่นะ สอนรับกล่อง สุ่มเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือกลมๆก็ สองหมื่น เพชรนั่นแหละ วิธีการนะ ง่ายๆเลยก็คือ ให้เราอ่ะไปหาเพื่อนที่ไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่ได้ออนเกมมา อ่ามากกว่า เจ็ด วัน วิธีการของการแอดเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันว่าเวลาทำในตัวไก่ต้องทำยังไง อ่า พอเราเข้ามาปุ๊บเสร็จปุ๊บให้เรามาที่เพื่อน แล้วก็มาที่ตามกลับมานะ เห็นไหมมันจะขึ้นให้เรากรอก ไอ ดี เราก็กรอก ไอ ดี ของตัวหลักเราเข้าไป หรือ ไอ ดี ที่เรา จะไปกรอกให้เขาเนี่ย ก็ใส่ ไอ ดี เข้าไปเนาะ ตรงนี้ พอเราใส่ ไอ ดี เราไปเสร็จปุ๊บ ให้เรากดตกลง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ใส่ ไอ ดี ก่อนนะ แป๊บนึง ดูลืม ไอ ดี อ่า พอเรากดใส่ ไอ ดี ปุ๊บ กดตกลงปั๊บ มันจะเด้งขึ้นมา เห็นไหม มันจะเด้งขึ้นมาว่า เนี่ย ชื่อนี้ไม่ใช่เพื่อนของคุณ ตรวจสอบความถูกต้อง ยู ไอ ดี อีกครั้ง ให้เรากดเพิ่มเพื่อนไป กดเพิ่มเพิ่มปุ๊บ เสร็จเป็นอันสำเร็จแล้ว แค่นี้เอง ตัวไก่เราก็จะได้กล่อง ห้ากล่อง แล้วก็ได้ตัวเพชร สาม อัน เทคนิคง่ายๆนะ พี่แนะนำนะ ให้น้องๆอ่ะ ไปสมัคร ไอ ดี ไก่มาเลย ผูกบัญชีเอาไว้น่ะ ให้ได้เจ็ดตัว อืม ส่วนใหญ่แล้วเวลากิจกรรมตามกลับมาก็จะมีเจ็ดคนใช่ไหม ก็เอา ไอ ดี ไก่นั้น แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย อ่า เจ็ดตัวที่เราสร้างไว้อะ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน พอมีกิจกรรมนี้มา เราก็มากดแบบนี้ใหม่ เพื่อนที่เราตามกลับมา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนในเกมของเรา จะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ได้ออนมาเจ็ดวันแล้ว โอเคเนาะ ทีเนี้ย ตอนนี้พี่มีกล่องอยู่ทั้งหมด สิบหก กล่อง แล้วก็ตั๋วเพชร สิบหก ใบนะ พี่ก็จะลองมาสุ่มดูแล้วกันนะว่ามันจะเกลือไหม เดี๋ยวกดรับก่อนนะ ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวดูนี่ในกล่องมันมีอะไรบ้าง อ่า ในกล่องมันจะมีเพชรนี่เห็นไหม ของรางวัลใหญ่สุดเลย อ่า เป็นสี เป็นขอบม่วงนะ เป็นกรอบม่วง กรอบม่วงมีอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะได้ ไอ้โทเค็น ไอ้โทเค็น วีนอมเนี่ย ตรงนี้ด้วย ก็คือได้โทเค็นตรงนี้มาปุ๊บ เราก็ไปแลกชุดได้เลย ซึ่งชุดนี่น่าจะเข้ามาวันพรุ่งนี้มั้งนะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ชุด ชุดอยู่ตรงไหนวะ นี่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  เห็นไหม อันนี้เรา เราสามารถเล่นได้ เก็บได้วันละสี่อันใช่ไหม อ่า เราก็มาแลกชุดนี้ได้ แบบเท่มากอะ เป็นไง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องศพนะ อืม ก็มาแลกได้เช่นกัน โอเค ทีนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว พี่มีตั๋วอยู่ สิบหก ใบนะ พี่จะกดเลยนะ แบบไม่รีรอ สิบ ครั้ง แตกไหม เรียบร้อย มันก็คือแบบนี้แหละ ทุกรอบ เหลือหกใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ยได้ลมด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ล่มอีกแล้ว ซ้ำด้วย ก็มากดตรงนี้ได้อีกใบหนึ่ง ไม่แตกแฮะ ได้รองเท้ามาเฉย ซ้ำ โอเคเนาะ ของเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ อืม ของเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ อ่า อยู่ไหนเนี่ย กล่อง กล่องนี้ กล่องนี้ เราต้องสุ่มเกลือทิ้งไว้ก่อนนะ สุ่มเกลือทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสิบหกกล่อง เราจะเปิดทีละกล่อง ทีละสองดีกว่านะ ทีละสอง เอายัง ทีละสอง ปึ๊บ ขอกดเพชรรัวๆนะ เพชรแตก เพชรแตก ไม่เคยได้เลย ไม่เคยได้ของดีๆเลย ขอสักครั้งหนึ่งเถอะนะ ป๊าบ ว้าว ตัววีนไอโทเค็นวีนอม ป๊าบ เหมือนเดิม โทเค็นวีนอม ป๊าบ โทเค็นวีนอมเหมือนเดิมเลย สิบกล่อง สิบกล่อง ป๊าบ โอ้โห ป๊าบ อื้อหือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันยากจริงๆเลยนะ โอ้โห เหลือสี่กล่อง เอารวดเดียวเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็เกลือตามสเต็ป มีอยู่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ซึ่งเราก็ไปแลกได้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้นะ โทเค็น เห็นไหม แต่มันยังแลกไม่ได้นะ มันต้องต้องเป็นวันพรุ่งนี้ อ่า ตอนตีสี่วันของวันพรุ่งนี้เนาะ ถึงจะแลกได้ ก็จะมาแลกชุดนี้ได้ ส่วนไอ้โทเค็นไอ้นี้เราก็หาได้นะ โทเค็นอันนี้เราก็หาได้จากรายวันเอาก็ได้ ถ้าสมมุติว่าใครเชิญเพื่อนได้ เปิดไม่ได้เนี่ย ก็เอามาหาเอาจากตรงนี้ได้ วันละสี่ชิ้น โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละ พี่ก็มา มาบอกว่ามันเชิญเพื่อนแบบไหน ทำยังไง อะไรยังไงเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย